ไอเดียดีมีแล้วรวย
อ๋อ <laughs> อ่ะผมอยากจะรู้ว่าไอเดียดีมีแล้วรวยเนี่ยคือยังไง
รถไฟฟ้าของไอเดีย
อ๋อ
ประหยัดเมื่อเทียบกับน้ำมันแล้วเนี่ย
ครับ
โอ้โหประหยัดกว่ากันเยอะเลย
แทนที่จะเอาเงินไปซื้อรถน้ำมันใช่ไหมเราก็มาซื้อรถไฟฟ้าใช้
ใช่ รถไฟฟ้าใช้
พลังงานสะอาดเนอะ
ใช่
รักโลก
รักโลก
เออ
เสียงก็ไม่มีวัด
ครับ
โรงพยาบาล
ครับ
หรือโรงแรมที่ต้องการสงบสงบ
อืม ความสงบอื
อืมมลพิษก็ไม่มีเสียงก็เงียบ
ม อืม ครับ
โอ้โหเหมาะมากเลย
เหมาะมากเลย
แล้วแถมประหยัดอีกต่างหาก
ประหยัดอีกต่างหาก
เออ
เดี๋ยวผมต้องหัดเก็บเหมือนเฮียบ้างแล้ว
เออแต่ของคุณท่าทางนี่จะต้องไปเม้นไปเม้นกับเมียแล้ว
อ่าฮะ <laughs> อ่ะวันนี้เราเข้าเรื่องกันนะครับวันนี้เรา
ครับเดี๋ยวขอเก็บก่อนนะ
อ่ะได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวหายเดี๋ยวหาย
เก็บเก็บไว้ที่ผมไหม
ไม่ได้ไม่ได้ผมไม่ได้นับมา
ผมเก็บผมผมเก็บดีผมเก็บดี
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร ผมไม่นับนะสามหมื่นเดี๋ยวคืนมา
<laughs> มาเฮียผมเกรงใจ
อ่าโอเคโอเค
เอ่ออ่ะเข้าเรื่องนะครับวันนี้เรามาคุยกันเรื่องแบตเตอรี่
ครับ ครับ
ลิเธียมฟอสเฟตของ Idea อี วี กัน
โอ้ลิเธียมแล้วทำไมเอาไอ้เนี่ยเจ้าเนี่ยมาทำไม
อ๋อผมอยากจะให้เห็นว่านวัตกรรมเนี่ยมันพัฒนาจากแบตตะกั่วไปเป็นแบตลิเธียมแล้ว
ครับ
นะครับซึ่งแบตเตอรี่ลิเธียมเนี่ยมันมีเขาเรียกว่ามีหลายชนิดนะครับแต่วันนี้
อืมครับ
Idea อี วี เนี่ยนะครับเป็นชนิดลิเธียมไอรอนฟอสเฟตซึ่งเป็นแบตชนิดที่ไม่ติดไฟนะครับแล้วก็ไม่เกิดการเผาไหม้ตอนนี้เป็นที่นิยมมากนะครับเพราะว่ามีคุณสมบัติในการให้พลังงานเนี่ยที่สูงมากๆนะครับแล้วก็
ครับ
แบตเตอรี่ลิเธียมของ Idea อี วี เนี่ย
ครับ
มีวงจร บี เอ็ม เอส ในตัวด้วย
แล้วมันแตกต่างกับที่ขายขายกันในท้องตลาดยังไงที่เขาขายกันนะ
คือ คือในท้องตลาดทั่วๆไปเนี่ยก็คือเป็นการแพ็คเองแล้วก็ห่อด้วยพลาสติก
ครับ อืม คล้ายๆผ้าเทปนะผมเห็นคล้ายๆพันเอาเนาะอืม
ใช่ ใช่ใช่แล้วบางบางที่ก็ทำเป็นตู้ไม้ใส่
อ๋อ
อ่าแต่ของเรานี่อย่างแข็งเลยครับ
เหล็กเลยนะเนี่ย
เราเหล็กอย่างดีนะครับแล้วก็มีซีลกันชื้นนะครับกันน้ำเข้า
อืม
นะฮะ
โหหนานะ
หนาครับหนาเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเป็น
อืม
safety อ่ะ
เอ๊ะตัวนี้เห็นสีฟ้าๆเหมือนกันไม่ใช่เอาผ้าเทปมาพันใช่ไหม
อ๋อไม่ครับอันนี้เราแพ็คพลาสติกมาอย่างดีเลย
อันนี้มันฉีดเป็นกล่องเลยนะเนี่ยกล่องพลาสติกแบบฉีดเป็นลูกขึ้นรูปเลยนะ
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่
อย่างดีเลยเนาะตัวนี้น่าจะทนความร้อนด้วยนะ
ใช่ครับ
อืม
อ่าฮะเขาเขามีอุณหภูมิในการทำงานของเขาซึ่งตามสเปคของมันเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยแบตแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตเนี่ยนะครับก็คือที่เรานำเข้ามาของ
ครับ
IdeaEV เนี่ยนะครับมีแรงดันไฟฟ้ามาตรฐานคือ
ครับ
สี่สิบแปด โวลต์นะครับแล้วก็ความ
ต่อก้อนหรือเปล่า
ต่อก้อนใช่นะครับแล้วก็ความจุกระแสไฟฟ้าเนี่ยอยู่ที่
อืม
สิบห้า แอมป์วัตต์ฮาว
ครับ
นะครับแล้วก็การเก็บพลังงานเนี่ยก็คือเอาค่าแรงดันไฟฟ้าเนี่ยมาคูณด้วยค่ากระแสเนี่ยก็จะได้ เจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ดจุดห้า วัตต์ฮาว
อืมอืม
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแรงดันไฟฟ้าสูงสุดของเราเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบสี่จุดหก โวลต์ ต่ำสุดเนี่ยอยู่ที่ สามสิบห้าจุดเจ็ดห้า โวลต์
ครับ
นะครับ แล้วก็สามารถชาร์จเนี่ยได้มากกว่า หนึ่งพัน ครั้ง การชาร์จมากกว่า หนึ่งพัน ครั้งเนี่ยอายุการใช้งานของแบตเตอรี่เนี่ยก็ประมาณ
เมื่อ
แปดถึงสิบ ปีนะ
ครับ
ของแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตเนี่ยนะครับ ขนาดของตัวชาร์จเนี่ยนะครับ
ครับ
เหมือนเดิม
อืม
ของเราเนี่ยเป็นที่ชาร์จแบบตัดไฟ
เต็มแล้วตัด
เต็มแล้วตัดใช่
ก่อนตัดนิ่งก่อนไฟจะหยุดนิ่งก่อน
นิ่งก่อน ใช่ ผมเรียกว่าเป็น smart charge
อ๋อ smart charge
นะครับ ของ IdeaEV
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยของแบตเตอรี่ลิเธียมเนี่ยนะครับเราควรจะต้องใช้ที่ชาร์จแบบตัดไฟเนี่ยเอ่อที่ สี่สิบแปด โวลต์ เจ็ดจุดห้า แอมป์ ซึ่งจะใช้เวลาในการชาร์จเนี่ยประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมง
อื
อ่าแต่ตัวเนี้ยที่เรานำเข้ามาเนี่ยประมาณ
มครับ
ห้า แอมป์
ห้าจุดแปด
ห้าจุดแปด แอมป์ เพราะฉะนั้นเนี่ยระยะเวลาในการชาร์จเนี่ยก็จะประมาณ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง อันนี้คือชาร์จแบบศูนย์เลยนะจนถึงแบตเต็ม
อืม ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งกระแสยิ่งน้อย ยิ่งใช้เวลายิ่งมาก
ยิ่งใช้เวลานาน
แต่ถ้าเราใช้ตัวชาร์จเนี่ยที่มีค่ากระแสในการชาร์จเนี่ยมากกว่า เจ็ดจุดห้า แอมป์เนี่ย
ครับ
ปัญหาที่เกิดขึ้นคือมันชาร์จเร็วเกินไป
ครับ
นะครับ จะทำให้ประสิทธิภาพของแบตเตอรี่เนี่ยเสื่อมไว
ไว
อ่าหรืออาจจะทำให้เสีย
ครับ
นะครับ แล้วก็อุณหภูมิในการทำงานเนี่ยนะครับของการชาร์จเนี่ยจะอยู่ที่ ศูนย์ถึงสี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็อุณหภูมิในการใช้งานเนี่ยเราสามารถใช้งานที่ลบยี่สิบองศาจนถึงหกสิบองศาเซลเซียสในการเก็บรักษาเนี่ยนะครับเราต้องเก็บในอุณหภูมิ
อืม ครับ
ศูนย์ องศาถึง สี่สิบ องศาเซลเซียส นะครับ
ครับ
แล้วก็ประเภทของแบตเตอรี่ลิเธียมไอรอนฟอสเฟตของ IdeaEV เนี่ยเป็นชนิด หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ถ้าเราไปเปิดดูในรหัสเนี่ยเราจะรู้เลยว่า
อืม
หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ เนี่ยก็คือชนิดนี้ก็คือเป็นลิเธียม ไอรอนฟอสเฟต
ครับ
นะครับ แล้วก็ขนาดของแบตเตอรี่ภายในเนี่ยจะเป็นเซลล์แบตเตอรี่กลมๆ
ครับ
นะครับ เป็นก้อนเล็กๆนะครับ ซึ่งก้อนหนึ่งเนี่ยก็คือจะอยู่ที่ สามจุดเจ็ด โวลต์ สองจุดห้า แอมป์วัตต์ฮาว
ครับ
มันจะมีทั้งหมดเนี่ยในเนี้ยจะแพ็คเป็นเป็นสิบ สิบสามชุด
สิบสามชุด
ชุดหนึ่งจะมี หก ก้อน นะครับ แล้วก็เราก็เอาทั้งหมดมาแพ็ครวมกันเป็น หนึ่ง ก้อน
ครับ
นะครับ ก็คือจะได้แรงดันไฟฟ้าที่ สี่สิบแปด โวลต์ สิบห้า แอมป์วัตต์ฮาวส่วนขนาดของแบตเตอรี่นะครับมีความกว้างนะครับ
ครับ
สิบเจ็ดจุดสอง นะครับ ความกว้างเนี่ย สิบเจ็ดจุดสอง เซนนะครับส่วนความยาวเนี่ย
ครับ
สามสิบเอ็ด เซน
อืม
นะครับ ความสูงเนี่ย แปดจุดหก เซนติเมตร
ครับ
นะครับ น้ำหนักเนี่ยให้เว้งทายหนักเท่าไหร่
สักประมาณสิบโล
เปล่า ผมมันหนักเท่าไหร่
อ๋อ
<laughs> น้ำหนักของแบตเตอรี่ลิเธียม
เท่าไหร่
Idea EV นะครับ
ครับ
ห้าจุดแปดกิโลเอง
โอ้โหทำไมเบาจัง
อ่า เฮียเว้งรู้ไหม
ครับ
แบตตะกั่วเนี่ย
หนักเท่าไหร่
หนักเท่าไหร่อ่ะถ้าอันนี้อันนี้อันนี้เป็นแบตตะกั่วของรถจักรยานไฟฟ้าสามล้อ
ครับ
สิบสองโวลต์ยี่สิบแอมป์วัตต์ฮาว
หนักยี่สิบหกโล
ยี่สิบหกโล
ยี่สิบหกโล
หนักมากเลยนะ
ครับ
กี่เท่าตัว
อือหือ
อือนะฮะ
เอ่ออันนี้เท่าไหร่นะ
อันนี้ห้าจุดห้าจุดแปด
อ่าหกสี่ยี่สิบสี่เท่าสี่เท่า
สี่เท่าตัวอืม
หนักสี่เท่าเลยนะ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมบอกเลยว่าการใช้แบตเตอรี่ลิเธียมเนี่ย
ครับ
หนึ่งจ่ายกระแสไฟเนี่ยคงที่เลยสิบห้าแอมป์วัตต์ฮาวต่อเนื่องเลยนะ
ต่อเนื่องเลยนะ โอ้โหมีพลังมากอืม
อ่า ใช่แล้วน้ำหนักแค่เนี้ย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นในการ กินแบตเตอรี่หรือการใช้ใช้พลังงานเนี่ยแน่นอนมันบรรทุกน้อยอ่ะเออ
บรรทุกยิ่งเบาเออบรรทุกยิ่งน้อย
มันก็ใช้พลังงานน้อย
เดินทางได้ระยะไกลขึ้นเออ
ได้ไกลขึ้นใช่บางคนบอกว่าอุ้ยใส่แบตลิเธียมแล้วทำไมรถมันเร็วขึ้น
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยมันเท่ากันนะแต่เผอิญไอ้นี่มันหนัก
ครับ อ
มันืหนัก
ม ด้วย
มันหนักมันก็เลยทำให้ความเร็วของรถเนี่ยมัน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 ลดลง
มันลดลงลดลงลดลง
ใช่แต่อันนี้มันเบามันก็เลยทำให้ความเร็วเนี่ยเพิ่มขึ้นอีกนิดนึง
ครับ ครับแต่ว่าด้วยการจ่ายกระแสเต็มเต็ม
นะครับ ใช่
เต็มตอนจ่ายตอนนี้
จ่ายจ่ายกระแสแบบต่อเนื่องเนี่ยอ่าสิบห้าแอมป์วัตต์ฮาวเนี่ยคือเวลาเราบิดเนี่ยบิดปุ๊บเนี่ยโอ้มันมีพลังเลย
ครับ ดีกว่าเออ มีพลัง ครับ
อ่าซึ่งอันเนี้ยมันมันมันต้องรอรอบแล้ว cycle ของของตัวการจ่ายไฟเนี่ย
ครับ ครับ
ถ้าเราบิดแต่แรกเนี่ยมันออกปื๊ดแต่มันจะจะ drop ลงแต่อันเนี้ยมันจ่ายต่อเนื่องเลยสิบห้าแอมป์ปื๊ดยาวๆไปเลย
ครับ ครับ อ
นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยแบตเตอรี่
ืม
IdeaEV เนี่ยที่เป็นลิเธียมฟอสเฟตตัวนี้นะครับ
ครับ
เราสามารถใช้กับรถจักรยานไฟฟ้าสองล้อได้
IdeaEV สองล้อก็มี
ใช่
เอ็ม บี หนึ่ง
เอ็ม บี หนึ่ง
เอ็ม บี สอง
เอ็ม บี สอง
เอส ที ดี หนึ่ง
เอส ที ดี หนึ่ง
แล้วก็ เอส ที ดี สอง
เอส ที ดี สอง นะครับ
แล้วก็ยังสามารถใช้กับสามล้อได้ด้วย
สามล้อได้ด้วยนะครับ
อี ดีเอช สองจุดห้า
สองจุดห้า
สามจุดศูนย์
สามจุดศูนย์
แล้วก็ สี่จุดศูนย์
แล้วก็ สี่จุดศูนย์ถูกครับซึ่งอาจจะสงสัยนะเอ้าก็สามล้อเนี่ยปกติเราใช้
ครับ
สี่สิบแปด โวลต์ ยี่สิบ แอมป์วัตต์ฮาว
ครับ
แต่ทำไมใช้ลิเธียมเนี่ยเราใช้แค่ตัวนี้ สี่สิบแปด
สิบ
โวลต์ สิบห้า แอมป์วัตต์ฮาวเอง
ครับ
นะครับผมมองนะ
ครับ
ว่าได้ระยะใกล้เคียง
ใกล้เคียง
นะเพราะว่าอย่าลืมนะครับ
ครับ เบา
น้ำหนักมันเบามันหายไปเนี่ยสี่เท่าตัวเลยระยะเนี่ยได้ใกล้เคียงแต่ประสิทธิภาพในการขับขี่เนี่ยดีกว่าแบตตะกั่วแน่นอน
ใช่ใช่ใช่ เวลาขึ้นเนินขึ้นอะไรจะมีพลังกำลังนี่มันจะดี
ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยได้มีโอกาสได้ทดลองใช้นะครับ
ครับ
ได้มีคือถ้าวันนี้มีลูกค้าสนใจเนี่ยนะครับถ้าจะซื้อรถ IdeaEV
ครับ
นะครับเราสามารถเนี่ยที่จะ turn แบตเตอรี่ตะกั่วตัวนี้นะครับเป็นลิเธียมได้
โอ้โห ได้ด้วยเนาะ
turn ได้ด้วยแต่ต้อง turn ตอนจะซื้อนะ
อืม ครับ
เออถ้าซื้อไปใช้แล้วเนี่ยมาขอ turn เนี่ยก็ก็ก็ได้ครับก็ได้ครับ
ไม่ได้ได้แต่ว่ามันก็ราคาก็จะ drop ลงเพราะว่าถ้าเป็นมือสองแล้ว
มา นะฮะ
มันเป็นธรรมดาธรรมชาติ
ตอนคุณมาซื้อรถเนี่ยนะครับแล้วก็คุณขอ
ครับ
turn เนี่ยก็จะเป็นราคาพิเศษ สำหรับลูกค้า
ไอเดียอี
Idea อีวีเท่านั้นอ่
วีเท่านั้นอื แล้วยังแถม
ครับ
แลกเปลี่ยนตัวนี้ให้ด้วยตัวใหญ่ด้วยนะ
อ่าใช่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 
พร้อมพร้อมกันเลยเออไม่ใช่เฉพาะตัวนี้นะพร้อมที่ชาร์จเนี่ย
ใช่ครับ พร้อมพร้อมที่ชาร์จอ่าตัว smart charge
อ่าเพราะ ถ้าไม่แลกเปลี่ยน
ครับ
ตัวนู้นกระแสเนี่ยมันจะต่ำกว่า
ใช่
ฉะนั้นมันจะไม่ไม่ match กัน
ใช่แล้วก็จะมีปัญหาเรื่องการตัดไฟอีก
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้แนะนำนะครับ
ครับ
เวลาซื้อซื้อคู่กัน
ครับ
อย่าซื้อขี้นะครับ
ถ้าซื้อขี้เหม็นหน้าดูเลย
<laughs> ไม่น่าดูนะ
<laughs> ครับ
ซื้อต้องซื้อคู่กัน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านซื้อคู่กันนะเรารับประกันวารันตีให้
ครับ
หนึ่งปี
หนึ่งปีครับ
นะครับอ่าวันนี้แบตเตอรี่เนี่ยวันนี้เรากล้ารับประกันให้หนึ่งปี
โอ้โหผมเห็นแล้วนะโอ้โหดูมันมาตรฐานมากเลยนะ
ครับ
ที่ผมเห็นขายกันที่ว่าเอาผ้าเทปมาพันเนี่ยโอ้มันแตกต่างกันเยอะเลยนะ
ใช่ ใช่ครับ
แล้วดูดูสายดิเนี่ย
คือ
ดู
คือที่เราเห็นในคลิปเนี่ยนะฮะที่เราเห็นในคลิปเนี่ยที่เห็นแล้วรถไฟฟ้ามันระเบิดไหม้เนี่ย
เนี่ย อ่า
จริงๆมันเป็นแบตแบตเตอรี่ลิเธียมอีกชนิดหนึ่ง เป็นชนิดแบบติดไฟแต่ของเราเนี่ยเป็นชนิดไม่ติดไฟเพราะฉะนั้นน่ะปลอดภัยแน่นอนแล้วเรายังใส่ไอเขาเรียกว่าเอ่อ
อืม ครับ ครับ
กล่องที่เป็นเหล็กอย่างดีด้วย
อธิบายยาวผมหนักแล้วเนี่ย
โอ้ไม่เป็นไร ห้าจุดแปด โลเอง
โอเค ห้าจุดแปด โลเดี๋ยวถือ
เออจริงๆเนี่ยเออเห็นเฮียเว้งมีหอ
<laughs> มีหอ
อ่าแล้วถ้าลูกค้าเฮียเว้งเนี่ยเขามีจักรยานไฟฟ้าเฮียเว้งก็แนะนำเขา
อ๋อสามารถที่จะ
อ่าเอาไปชาร์จบนห้องได้
โอ้โหชาร์จในห้องได้สาย
มีมีฟิวส์ด้วย
มาตรฐานเนี่ย
อ๋อมีฟิวส์นะฮะ
มีฟิวส์ แล้วก็ มีปลั๊กให้ด้วย
อ๋อมีปลั๊กในการเสียบชาร์จโอ้โห
อืม เวลานั่นเราก็ดึงออกไปแล้วก็หิ้วไปแล้วก็ไปชาร์จที่ห้องได้เลย
อื มนะฮะ
นี่
ก็ผมลืมไปลิเธียม Idea EV เนี่ย
ครับ
สามารถใช้กับรถ ตัวทอแปดร้อยได้ไหม
ก็สามารถใช้ได้นะเพราะว่าของเรารองรับไงตั้งแต่สี่สิบแปด
ใช้ได้ใช่ไหมฮะ อ่า ถึงหกสิบโวลต์
ยัน หกสิบโวลต์
หมายความว่าวันนี้เนี่ยรถทอวันพัทเนี่ยตัวสเปคของแบตเตอรี่ของทอวันพัทเนี่ยจะเป็นขนาดหกสิบโวลต์
ครับ
สี่สิบห้าแอมป์วัตต์ฮาว
นี่ คือตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
อ่านะครับซึ่งเราใช้แบตห้าก้อนแต่จริงๆอ่ะทอแปดร้อยเนี่ยจะเป็นขนาดหกสิบโวลต์สี่สิบห้าแอมป์วัตต์ฮาว
อืม พอแปดร้อย หกสิบโวลต์ อ่าแต่
อ่า แต่วันนี้แบต
กล่องเราเนี่ยกล่องควบคุมเราเนี่ย
ครับ
สามารถที่จะใช้ตั้งแต่สี่สิบแปด
กล่องควบคุมแล้วก็ตัวมอเตอร์ด้วยอ่ารองรับตั้งแต่
อ่า
สี่สิบแปด โวลต์ถึง หกสิบ โวลต์
ครับ
หมายความว่าถ้าวันนี้ผมใช้แบตเตอรี่ลิเธียม Idea EV
ครับ
ตัวนี้ไปชาร์จเอาไปใช้กับรถทอแปดร้อยใช้ได้ไหม
ใช้ได้
ใช้ได้
ครับ
อ่าก็คือตัวนี้จะเป็น สี่สิบแปด โวลต์ สิบห้า แอมป์
ครับ
อ่าแต่ ผมแนะนำนะ
ครับ
เราก็ควรจะต้องเอาแบตเตอรี่ตัวลิเธียมตัวนี้มาขนานกันสองตัว
สองตัว ครับ
เราก็จะได้โวลต์เท่าเดิมคือ สี่สิบแปด โวลต์แต่
น้ำหนัก
กระแสเนี่ยกระแสเนี่ยเราจะเพิ่มเป็น
อืม
สามสิบ แอมป์วัตต์ฮาวแต่ถ้าจะถ้าเราจะเท่ากับตัวทอแปดร้อยเลยนะ
เอามาต่อขนานอืม ครับ
แอมป์ของมันจริงๆเนี่ยก็คือ สี่สิบห้า แอมป์แอมป์วัตต์ฮาวผมว่าเพิ่มอีกตัวหนึ่งเป็นสามตัวเลย
สิบห้า สามตัวมันก็จะเท่าเท่าไหร่
เพราะเพราะพื้นที่ในการจัดเก็บ
สิบห้าสามสี่ห้าพอดีเลย
สี่สิบห้าพอดีเลย
โอ
พื้นที่ในการจัด้เก็บเราเนี่ยเหลือเฟือ
ครับ
โอ้ยน้ำหนักรวมกันนี่หกหนึ่งหก หกสอง สองหกสามสิบแปดไม่เกินสิบแปดกิโลกรัม
อืม
แต่ อันนี้
อันนี้หกสิบ
หกสิบโล
สามเท่า
แบตห้าก้อนหกสิบโลนะครับจะหนักก้อนหนึ่งเนี่ยประมาณสิบสองกิโล
ครับ สิบสองกิโล
ใช่แต่นี้ก็สิบแปดกิโลเองโอ้หายไปเยอะนะ
สิบแปดห่างห่างกันเยอะ
ใช่เพราะนั้นเนี่ย
ก็ประมาณสามเท่า
ถ้าถ้าเราใส่อันนี้เอ่อสี่ห้าแอมป์วัตต์ฮาวกับนี้สี่ห้าแอมป์วัตต์ฮาวเนี่ยโหน้ำหนักหายไปสี่เท่าตัวเลยเทียบเท่าน้ำหนัก
คน
คนหนึ่งคนเลย
หนึ่งคนเลยนะอืมน้ำหนักเบามันก็สามารถที่จะใช้งาน
นะครับ ใช้งาน
ได้ระยะทางได้ยาวขึ้น
ใช่แล้วถ้าพูดถึงความคุ้มทุนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่ผมพูดนะว่าแบตเตอรี่ตะกั่ว
ไกลขึ้น ครับ
ตัวนี้น่ะโดยมาตรฐานทั่วๆไปเนี่ยนะครับจะมีอายุการใช้งานเนี่ยประมาณ สองถึงสาม ปี
ครับ
นะมีเอ่อ cycle ในการชาร์จสามร้อยหกสิบ cycle
ครับ
นะครับแต่ลิเธียมไอรอนฟอสเฟตของ IdeaEV เนี่ยตัวนี้มีอายุในการชาร์จเนี่ยมากกว่าพันครั้ง
ครับ อืม
นะฮะอายุการใช้งานเนี่ยประมาณ แปดถึงสิบ ปีถ้าพูดแล้วเนี่ยผมว่าประมาณสี่เท่า
อืมถึงสี่เท่าตัว
นะครับ อ่าแต่ราคาเนี่ยต่างกันเท่าไหร่เฮเว้ง
ต่างกันเท่าเท่า
เท่าตัว
เท่าตัวท่านเอง
เออเพราะนั้นผมมองว่าวันนี้เนี่ยคุ้มมากๆนะถ้าคุณจะใช้เป็นแบตเตอรี่ลิเธียม นะครับรถพังแบตยังไม่พังเลย
ครับ ครับ
เราก็ไปใช้คันต่อไปได้
ถูกต้อง
อ่านะครับแล้วก็
รถพังไปก่อนแล้ว
อ่าแต่แต่ถ้ารถไอเดียผมว่า
แบตเตอรี่ยังอยู่ เขาทนเหมือนกัน
ทนเหมือนกันเราเน้นมาตรฐานครับเราเน้นความคงทนใช้งานแบบกันยาวๆอะไรเรามีครบครับ
อ่า ครับ ครับอะไรก็มี ครับ
นะฮะ
อืม
ก็ วันนี้เนี่ยเราก็มาดูถึงจุดเด่นของสินค้า IdeaEV นะครับแล้วก็อย่าลืมวันนี้เนี่ย
อืม
IdeaEV เนี่ยเรา รับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศหนึ่งจังหวัดหนึ่งตัวแทน
ครับ
นะครับถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อ หาผมหรือเฮียเวงได้
ตามเบอร์นี้เลย
ครับผม
สำหรับวันนี้
ครับไอเดียดี
มีแล้วรวย
ครับผมขอรวยบ้างนะเหมือนตอนเปิดรายการ
ครับ ครับครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ